แน่นใช่คิดตันเยอะมากชุดตัวเนี้ย ตอนนี้คิดตันเยอะมงก็สวยใช่มงก็สวย ไม่ได้สวยแค่ชุดมงก็สวย พี่โยหนูสั่งหนูสั่งต้มหู หนูเพิ่งสั่งไปเนี่ยต้มหูที่เข้ากับไอ้มงมงเรียบอะมงสามปะวะ ใช่ใช่ที่เข้ากับมงสาม พี่พี่ที่ใจดีเปิดหัวเทาที่สามให้หน่อยนะคะ พี่ฟ้าสวัสดีครับ พี่ฟ้าสวัสดีจ้ะพี่ฟ้า สวัสดีจ้ะ อ๋อพี่ฟ้ามากับเดินแน่เลย สั่งใครหนูไม่รู้อะหนูเห็นหนูเห็น คนใส่ก็สวย <laughs> ปากหวานนะเนี่ยเราพูดเหมือนกันสองคนเลย สั่งใครหนูไม่รู้ว่าในเฟซอะหนูเห็นเขาหนูเห็นตอนแรกหนูหนูสั่งตอนแรกอะหนูเห็นเขาโพสต์อีกรูปหนึ่ง แล้วหนูก็เลยสั่งแบบนั้นพอทีนี้ หนูบอกว่า เอ่อพอหนูพอหนูพอหนูจ่ายเงินอะไรเสร็จปุ๊บหนูบอกว่าพอดีว่าจะสั่งให้มันเข้ากับมงอันเนี้ยเขาบอกอ๋อมีมีอยู่อีกลายหนึ่งนะอะไรเงี้ย เขาก็เลยส่งมาบอกเออใช่เข้ากับมงเลยลายคล้ายๆลายคล้ายๆไอ้ตัวข้างหน้านี้เลย ห้าใบแดง ห้าใบแดง ห้าใบแดงแต่เขาบอกว่าถ้าใครมาถามบอกบอกว่าเจ็ดใบแดง ห้าใบแดง รวมส่งนะแต่เวลาใครถามเขาบอกว่าให้บอกว่าเจ็ดใบแดง เพราะเขาบอกว่าเขาติดตามหนูมานานแล้วเขาเป็นเพื่อนในเฟซหนูแล้วเขาติดตามหนูเขาชอบ พี่เสื้อใจรักใช่ ใช่ ไอ้หนูส่งรูปให้ดู เอ้ยหนูไม่ได้เติมอะ เติมคนละแดงสองแดงให้วาสนา <laughs> ช่วยเติมกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะเพราะวันนี้อ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะเจอกับอะไรบ้างถ้าไม่หนูเล่นเรื่องนี้แล้วหนูเครียดอ่ะเพราะว่าหนูเดาทางของไม่ถูก ใช่ค่ะพี่โย วันเนี้ยช่วยเติมกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะ เพราะหนูเดาทางไม่ถูกจริงๆไปกำแพงเพชรต่อเลยปะหนูไปนอนที่พัทยาก่อนครับกลับไปนอนบ้านพี่สาวที่พัทยาก่อนค่ะแล้วก็ถึงเดินทางไปกำแพงเพชรต่อตอนไปหนูไปตอนเช้าค่ะ แล้วไม่ได้ดูงงมาก นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ พี่เจมส์เล่นถึงตอนหลังเลยวันนี้เล่นเจอพี่เจมส์ วันนี้เล่นเจอพี่เจมส์ จะไม่พอให้เธอเห็นใจ เขาจะมาขนของให้หนูเมื่อไหร่ เมื่อกี้เขาจะมาขนหนูไม่ให้เขาขน